สวัสดีจ้ะเพื่อนๆชาว เอฟ ซี วันนี้แต่เช้าเลยนะฮะ ซี อาร์ วี โหสายไหมเพื่อนๆน้ำตาจะไหล คันนี้นี่มุ่งหน้าเชียงรายเลยนะ เอฟ ซี เราโอนเงินสดครบเต็มจำนวนเลยนะ รถนี่บอกเลยว่าสตาร์ทเงียบมากเพื่อนๆนะ โอ้โห ฝนตกก็ไม่ย่อท้อเพื่อนๆ ลูกค้าเชียงรายเนี่ยครับ ติดตามมานานนะ บอกว่าจัดให้พี่หน่อยน้องพีไม่เคยทันเลย โอนเงินสดครบเต็มจำนวน ส่งเชียงรายนะครับคันนี้เพื่อนๆสไลด์ออนถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ โอ้โหวันนี้สดสดทะลุฝนกันไป แต่เช้าเลยโอ้โหเดือนนี้ส่งสไลด์เยอะมากเลยเพื่อนๆนะ ถ้าติดตามอยู่จะจำได้เลยนะ มีทั้งโตโยต้าไทเกอร์นะ หัวเดียวนะครับ แล้วก็มีอิวสุนะครับ นะครับเกียวโต้ส่งหลวงพี่ไปนะ แล้วก็มีรถตู้นะครับ แล้วมีรถเก๋งแล้วก็มีวีออส ซีวิกโอ้โหเยอะมากนะฮะ นี่ครับบรรยากาศเต็นท์ แต่เช้าเลยเพื่อนๆนะ จบสด ทะลุฝนกันเลยทีเดียวเชียวคันนี้มุ่งหน้าเชียงรายนะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ฮะสามขั้นตอนง่ายๆเลยเพื่อนๆนะ มาส่งรถกับพ่อบ้านนะครับ กางร่มกันเลยทีเดียวเชียว พ่อบ้านไปเอาร่มมาสิ ไม่สบายหรือเปล่าไปเอาร่มมาดิ สุดยอดเลยนะฮะยืนหลบฝนหน่อย น่ารักจริงๆพ่อบ้านถึงเรานะครับ อยู่บ้านซื้อรถได้นะเพื่อนๆนะสามขั้นตอนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ชมรถนะครับในเพจร้านนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel นะครับ เลขสองด้วยนะครับ ในช่อง YouTube นั่นเอง แล้วก็ในเพจร้านก็ชื่อเดียวกันเลย ขั้นตอนที่สองนะครับ ถ้าดูคันไหนชอบใจแล้วนะครับ ก็ทักแอดมินมานะครับ หรือทักพี่พีมาก็ได้นะครับ แล้วก็โอนเงินสดมาครบ เต็มจำนวนเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนที่สามก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะสามขั้นตอนง่ายๆ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับผม รถไม่ตรงปกนะครับ สีไม่ตรงมีปัญหาอะไรภายหลังอย่างไรเนี่ยนะครับ ไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ พี พี รับคืนหมดนะจ๊ะ สบายใจได้นะครับ รถไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆนะ ถ้าขายตรงมาตรงไปนะครับ ไม่มีใครส่งรถไปให้โดนตำหนิโดนว่าเราเพื่อนๆนะครับ เรามีวิธีการอยู่นะครับ สนใจซื้อออนไลน์ก็ติดต่อมา เดี๋ยวพี่พีจะอธิบายให้ฟังว่าเอ่อปลอดภัยยังไงนะครับ แล้วก็ตรงปกยังไง เอกสารครบถ้วนยังไง หายห่วงยังไง โอนให้ยังไงนะครับ ลูกค้าถึงโอนเงินเป็นแสนๆแล้วก็ให้พีพีส่งให้นะครับนะครับ นะต้องมีหลักฐานนะครับ แล้วก็ต้องมีวิธีการที่แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ถึงยอมโอนเงินเป็นแสนๆนะครับ ให้พีพีส่งให้ถึงบ้านเลยนะจุบุ รักแน่นหนา ปลอดภัยไร้กังวลนะฮะ เพราะแบบนี้นี่ทะลุออกเชียงรายไม่ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน จะเหนือก็ดี จะใต้ก็ใช้ได้นะครับผม อ่ะเรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ เราดีนะครับเดินทางปลอดภัยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายนะจ๊ะคันนี้เป็นสีพิเศษเลยเพื่อนๆนะ บอกเลยว่า แหลม ดูเม็ดฝนเนี่ยฮะ น้ำแทบจะยังไม่เกาะเลยนะอืมดูเนี่ยฮะ อะไรจะเงาวิบวับขนาดนี้ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจูบุ คันนี้มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ เอฟ ซี รอรับได้เลยนะจ๊ะ สายไหมฮะบอกเลยพอๆกับรถตู้เลยฮะรถตู้อันนี้ยังโตฮะช่วงยาวแล้วก็สายไหมเหมือนกันส่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ ซี อาร์ วี ก็ตามไปติดๆอีกโอ้โห บอกเลยว่าพีพีจัดให้ครับรถสวยๆดีๆถูกๆมีมากมายให้เลือกนะครับและที่สำคัญตรงปกจริงใจรู้เรื่องนะครับแล้วก็อธิบายให้ฟังอย่าง ครบถ้วนเลยนะครับจะได้รถที่ถูกต้องและมั่นใจได้นะครับให้พีพีดูให้ก็เหมือนมาดูเองฮะ นะครับรอบคอบก่อนด้วยนะครับเพราะเรามืออาชีพอยู่แล้วนะครับทางด้านรถยนต์มือสองต้องยกให้พีพีนะจ๊ะ ผิดพลาดก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะนิดๆหน่อยๆนะครับให้อภัยคุยกันได้นะครับครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บ้านก็ซื้อรถได้พีพีจัดให้นะจ๊ะ อ้าว ไปแล้วหมดแล้วอ่ะเอาผมเข้าบ้านโอ้โหไม่เป็นไรครับผม มาพีพีรถคาต้องได้รถสวยถูกใจอ้าวอยู่นี่นี่เอง เรียบร้อยแล้วพ่อบ้านนะขอบคุณมากครับไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกสื่อนะฮะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ พี พี Auto Car จัดให้ขอบคุณครับ